ดราก้อนบอล
bronzebeard tavern โอ้ย game โคตรโง่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เยี่ยมมาแล้วโอ้ยแฝดสาม
มันเป็น การที่เป็นผี
สวัสดีคุณ
ปล่อย
<chuckles> หน้าเหมือนกันเลย
เออเราแฝดไงจะเอาไงต่อยไงเออ
ขวา
ไม่เป็นไรทะเลาะกัน
ต่อยไงแล้ว จะเอาหรือเปล่าละเอ้ยเอ้ยกูตายเหรอ
นี่ ยังอันนี้คืออะไรอ่ะนั่งรถไฟ
เอ้า
อันนี้คือ
นั่งรถไฟ
วู้ฮู้
ใช่ใช่รอเพชรก่อนนะรอเพชร
วู้ฮู้
ลงแป๊บเดียว
เฮ้ยแหลกแหลกแหลก วู้ฮู้
วิ่งได้
วู้ฮู้
เชี่ยวคนโง่อ่ะกระโดดแบบวู้ฮู้ มันเพื่ออะไรวะ
วู้ฮู้
ผมจะรู้ว่ามันจะเป็นไง
เอาแล้วมันต่อย เพื่อนไงวะ
คลิกซ้ายอะเพื่อน
เอา จะเอาเหรอ
นี่ไง นี่ไง
แต่ไม่กดคลิกซ้ายไม่
เอาเหรอ
นี่ไง
ออกเลยทำไมกูกดคลิกซ้ายไม่
เวลา
นี่ไงเรา
ออกทำไมกดคลิกซ้ายไม่ออก
ทำอาหารที่ดี
เอ้ย อย่ามาหาเรื่องผมเชฟอย่ามาเรื่องผมเชฟ โอ้อะ
เฮ้ยอย่าเลื่อย
อย่าเลื่อย
จะไปเรื่อยมันจะหั่นยังไงแล้ว อย่ามาปัญญาอ่อนแถวนี้
พี่ใช่ไหมครับพี่
เลื่อยไงอะ
โอเคพอใจแล้วออกเกมแล้ว
ตายคือ
สบายใจแล้ว
วอป
ไม่เล่นไม่เล่นละไม่เล่นละ <chuckles>
เนี่ยโคตรหนุกเลยว่ะ
อ๋อเกมสนุกอย่างนี้นี่เอง
เออเหี้ยสนุกมากเลยอะ จะขึ้นข้างหน้าไง จะขึ้นข้างหน้าไง
โอ้โหนั่งด้วยไม่ได้ไง
ฮะ
นั่งด้วยไม่ได้ไงฮะ
ไอ้ ที่
อันนี้คนเดียว
นั่งได้คนเดียว
เฮ้ยมาครบแล้วเว้ย
เอ้
ตัวอ้วน
ยเอาลุมแม่งก่อนลุมแม่งก่อน
โอ๊ยโอ๊ย
ลุมแม่งก่อน
มาดิ
ลุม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 เด็กใหม่เหรอเด็กใหม่เหรอเออ
มาใครเป็นใครวะ
เด็กใหม่
เด็กใหม่เหรอเออ
เด็กใหม่
อื้อ
เอ้ยเฮ้ยเลย
เอาเฮ้ยใครโดดไปวะ
อ๋อมันมาแค่นี้เนี่ยเอาออกละ
เอ้ยกูขึ้นข้างหน้ากูบอกกูอยู่ข้างหน้าไงออกไป
ลงไปอ่ะ
ออกไป
คุณเทพอ่ะ
ออกไป
ไอ้ ลงไป
โหลค่ะทำอะไรกันคะ
นั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วย
ออกไป
นั่งด้วยนั่งด้วยอยู่หน้ากันสี่คนเลย
อะไรกัน
เอ้ยมันแคบ
คะ
ที่มันแคบ
สี่คนเอ้ยนั่งได้ด้วย
บอกว่าที่มันแคบไง
นับทีละ
เทพอยากเล่นเปล่า
เออ
เอ้ย
เอ้ยที่มันแคบไหม
นั่งกันสี่คน <chuckles>
เข้าตรงนี้นี่
ซึ่ง ก่อนอื่นนะครับเราจะมาที่โต๊ะนี้ฮะโต๊ะที่เป็นโต๊ะที่จะเพิ่มเมนูที่เราจะขายกันในวันนี้นะครับ
โอ้
นะครับ
ครับผมมากด
เฮ้ยมึงอยู่ไม่สุขเลยวะ
E เข้ามา
เอ้ย
มีเรื่องเหรอมึงจะมีเรื่องเหรอ
ตั้งใจดูดิวะ สมาธิมันสั้นเนี่ยไอ้เหี้ยเขากำลังอธิบายอยู่
มึงจะมีเรื่องเหรอ เอ้ยมึงไม่จบเหรอ
เลย
เฮ้ย
ไม่จบเหรอ
ไม่จบไม่จบไม่จบ
โอ้ยโอ้ย
มาดิวะ
เชฟมันไม่จบอ่ะ
นี่ครับ มึงไปเคลียร์ก่อน <laughs> นะครับ
โอเคโอเค
ขอให้ทุกคนดูซ้ายบนนะฮะเราจะเห็นหน้าเอ้ยสัตว์เอ้ย
<chuckles>
ทำไรอะ
เอ้ย
ซ้ายบนนะครับจะมีรูปหน้าไอ้แก่มีหนวดนะฮะ 70% กับกอบลินอีก
ซ้ายบน
30% นะฮะ
อ่า
อ๋อครับผม
นั่นหมายความว่าเราต้องเตรียมเมนูที่จะมี เมนูของมนุษย์นะฮะ 70%
70%
แล้วก็กอบลินอีก 30% นั่นเองนะฮะ
อืม
ใครมันกระโดดอะไร
เชฟครับเชฟผมมีคำถามครับเชฟ
ครับผม
ตอนนี้มันกำลังขึ้นว่าลบ30% overdraft นี่คือเจฟกำลังร้านเรากำลังจะเจ๊งหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเราเลยต้องมาหาเงินไงครับ
โอ้โห
โอ้โฮแล้ว
นี่ร้านเราจะเจ๊งตั้งแต่เรายังไม่เริ่มเลยเหรอ
<chuckles>
แล้วที่นั่น The Walk นั่นใครอ่ะ
อะฮะ
อ้าวแล้ววะ
The Walk ไหนวะ
เดี๋ยวบอกไหนวะ
อ๋อจู่ๆก็ทะลุไปเหี้ยทะลุกำแพงไปเลย
อุ๊ย เหี้ยพ่อกูเปล่าเนี่ยตัวใหญ่กว่าอีก
ออ้าว เมื่อกี้ผมได้เพิ่มเมนูไปแล้วนะครับ
ไม่มีใครสนใจเชฟเลยเหี้ย
ได้ครับนี่เป็นเมนูที่เราจะทำกินกันในวันนี้ครับ
ได้ครับ
นี่ที่กูซื้อไว้ยังอยู่เหรอเนี่ย
Guarding Brew กับ Smoke Jumbo Meat Baked Bread Pampu Ale อืม
นะครับ
น่ากินมากเลยครับเชฟ
นะครับ ต้องทำไงบ้างครับเนี่ย
ต่อกันที่
สอนครับสอนก่อน
มาต่อกันที่ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นจุด Restock นะครับหรือก็คือซื้อวัตถุดิบนั่นเองครับแต่ว่าแบบ
อ๋อ
ผมได้ทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้
โอเคครับ
มัน
กดปุ่มไหนแล้วครับ
กด E ครับ E
กูกำลังเรียนรู้เลยแต่กูงง
อันนี้เราขาดอะไรบ้างครับเชฟ
กูกด E จน
เราขาดอะไร
ตอนนี้เราไม่มีเนื้อเราไม่มีน้ำตาล
ปุ่มกูจะพังแล้วครับอ๋อ ดูได้ทีละคนเหรอ
แล้วเราก็ไม่มีตังค์ด้วยครับเชฟโอ้โฮจะซื้อไงครับ
เย้ย
ติดลบแล้ว
โอ้โหเลด
เฮ้ย
อ้าว
ยังไม่ถึงครึ่งดาวเลยเชฟ
เป็น Blue Ale นะเราก็ต้องเอา ไม้ไผ่ไปปั่นใช่ไหม
แล้วเราจะเก็บสต็อกยังไง
โยนถัง
ใช่ครับนี่
สต็อกไว้
โอ้ไป
อันนี้เป็นเครื่องปั่นนะครับ
นี่โยนเข้าเครื่องปั่น
มาลองทำอาหาร
นี่เน่
ลองครับลอง
นี่เน่
ข้างหลังเขาทำอะไรกันครับเชฟ
ข้างหลังก็บริหารกล้ามแขนกันครับ
นี่เน่
กูกำลังงงอยู่
ไอ้ดิ
มาที่เครื่องนี้ครับ
มันพุ่งออกมาเป็น 8 บิตเลยอ่ะอ้าวเหี้ย
เครื่องของเรานะครับเอาเหล้าออกมาจากแก้วนะครับ
แดกเองเลยครับอ๋ออะไรวะเนี่ย
แล้วก็เอาไปยัด Bamboo ครับ
นี่
เรียบร้อยครับก็จะได้เมนู
โอ้โฮได้เมนูมาแล้ว
ผมชอบหน้าที่นี้จังเลยอ่ะ
ถูกต้องแล้วครับตรงนี้ครับ
แล้วก็เสิร์ฟเนี่ยเหรอ
หน้าที่อะไรครับ
ใช่ครับ
ไอ้หน้าที่เนี้ยคือแบบ กรอกใส่แก้ว
เออแล้วก็กรอกใส่ปากด้วยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยใครต่อยกูร่วง <chuckles>
<chuckles>
Need a ingredient อ่ะมันบอกว่า need a ingredient น่ะคืออะไร
ใช้แบมบูไง
Ingredient ก็คือวัตถุดิบครับโปรดมาดูที่ป้ายตรงนี้เลยครับ
อะไรติดหลังผมครับเชฟ
ป้ายนี้จะโอ๊ย
แล้วเราต้องไปเสิร์ฟที่ไหนครับ
ตอนนี้ลูกค้ายังไม่มาครับร้านยังไม่เปิดด้วยซ้ำครับตอนนี้
อ๋ออ้าว อ๋อกด F4 ครับทุกคน
เป็นโรงไฟฟ้าของเราเองนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงทำไมกูวางของไม่ได้เนี่ย
โอ้โฮโรงไฟฟ้า
ทำไมกูวางกล่องไม่ได้เออ
มึงก็ปาออก
เออได้ยัง
มึงก็ปาออกไปก็จบเรื่อง
ซ้ายหนู
<chuckles> ยังวุ่นวายกับปุ่มนี้อยู่
โอ้ย
นี่ครับอันนี้ครับตาม
ไอ้นี่วุ่นวายสุดแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย <chuckles> Daddy เนี่ย
เราจะต้องมีคนหนึ่งที่คอยดูแลตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า
อ๋อคอยเติม
เมื่อไฟ
ไฟฟ้าเติมเชื้อไฟใช่ไหมครับ
หมดนะครับเราก็ต้องมาขุดถ่าน
โอ
แล้วก็เอาไป้เติมนั่นเองครับ
โอ้
อาตรงนี้ไฟก็ร้านจะเปิด
ขอ ผมขอลองหน่อย แล้วก็
โอ้
ครับ
ซื้อ โอ้ achievement ขึ้นเลย
โอ้
ครับ
เกิดการเรียนรู้เกิดการเรียนรู้
เก่งมาก เก่งมากๆเลย ตรงนี้เป็นห้องอัปเกรดนะฮะไม่มีอะไรมากเพราะเราไม่มีตังค์
ได้ครับ อ้าวแล้วเราก็จะพูดถึงนะครับไม่มีตังค์
อันนี้คือ Employee of the Month หรือเปล่าครับหรือว่าคนแบนเนี่ย
ต้องครับEmployee of the Month
<chuckles> Employee
ทำไมเขาถึงปิดหน้าตัวเองอ่ะเขาเขินเหรอ
คงจะเขินแหละ
เพราะร้านเรายังไม่เปิดนะเรา
เออแล้วทำไมกูกดออกจากอัปเกรดหน้าอัป
อืม มี Employee of the Day ด้วยดิ
เกรด
สามารถกด
มันติดป้ายถ้วยหมดเลยดิ
เฮ้ย
ต้องเลื่อนเมาส์ไปกด
ไอ้นี่มันคือใครก่อน
ทางขวา
ถามหน่อยสิ
กูน่าจะกู
ฟิล์ม
หน้าเหมือนกันเลยอะ
มันเลื่อนเมาส์ใช่ไหมเลื่อนเมาส์แล้วก็
หน้ามึงก็เหมือนกูดิ
เหมือนกัน
ไปเลื่อนทางหน้าจอเลยว่ะฟิล์มนี่
กูลืมไปเลยหน้าเหมือนกันทุกคนเลย
หน้ามึงก็เหมือนกู
ครบแล้วฮะ
แล้วลูกตา
เอาละครับ ก็บอกว่าลูกตาไม่มีขาย
ก็บอกว่าไม่ได้ขาย
อะไร
เฮ้ย
ไงจะมี
เราไม่
ฟังดิเว้ย
เรื่องอะไรนักหนาสงสัยอะไรนักหนาวะ
ไม่ขายลูกตา
ฟังดิฟังดิมีหูได้ไหมวะมีหูได้ไหมวะ
มีหูเฮ้ย
ร้านเราไม่
มีหูได้
แต่การมันไม่ใช่แต่การกูเออ
ได้เปิดขายไม่ใช่การเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอเชฟผมอยากลงมือทำแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะงั้น
หมายถึงลงมือทำอาหาร
นายยังเป็น
เอาแม่งไปย่างเลยไอ้เหี้ย
พ่อครัว
เอ้ยแล้วแป้งโดใช้ยังไง
นายยังเป็นพ่อครัวนะ ร้านครับเดี๋ยวผมเป็นพนักงานต้อนรับให้เอง
ได้ครับเดี๋ยวพวกผมทำเฮ้ยเราไม่ได้ตกลงกันเลยทำไรอะ
เชฟไม่เชฟควรที่จะมาบอกว่าทำอะไรบ้างสิ
ไม่ก็เดี๋ยวลูกค้าอยากแดกอะไรกูจะสั่งเมนูไป
ได้ครับได้ได้
แล้วลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
แล้วพวกผมทำไม่เป็นเลยเนี่ยลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ
ได้ได้ได้ สวัสดีครับ
มาแล้วครับลูกค้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แดกแล้วเอาไปครับมาเมนูมาแล้วเมนู
เออเมนู
โอ้โห
ทำเหี้ยอะไรวะ
ครับ
คิดตันคิดตัน
คริสตัลครับคริสตัลเอาคริสตัลไปปั่นครับคริสตัลไปปั่น
คริสตัน คริสตัลไป
นี่
คิดสั้น
ปั่น
คิดตันตัวนี้
คิดสั้นคิดสั้นไม่ปั่นปั่นตรงไหนอ่ะ
โอเคกูได้คิดตันมาแล้ว
ปั่นตรงนี้ครับปั่น
กำลังไปปั่นกำลังไปปั่นกำลังไปปั่นครับปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว
ปั่นแล้วก็เตรียม แก้วเบียร์ครับเตรียมแก้วเบียร์
ได้แก้วเบียร์แล้ว
อืม
แล้วก็รอใส่นั่นแหละครับโอ้โหเด็กเสิร์ฟน้ำเรา
รอโอ้โหนิดเดียวโอ้โหเมนูนี้ง่ายครับทุกคนรออยู่ในครัวรออยู่ในครัว
โอ้ยยอดผมชอบเมนูนี้จังเลยอยากทำเมนูเนี้ย
รออยู่ในครัว
ครับดีดีลูกค้ามาครับ
ได้รอโอ้ยโยนทิ้งทำไมโยนทิ้งทำไมโยนทิ้งทำไม
เอ้ยเอาไว้
เอามาอีกเอามา
อ๋อ ต่อยกูทำไมอะ
ผมเองผมทำหน้าเอง
นี่มานี่มานี่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใส่นี่เลย
ยังไม่ใส่เลยแล้วมึงเอาไปทำไม
ยังไม่ใส่นี่เลย
เนื้อครับเนื้อย่างเนื้อครับย่างเนื้อ
เนื้อเอาเนื้อมาครับเนื้อ
เชฟ ย่างเนื้อครับ
เอาเนื้อมาครับย่างตัวนี้เฟียสย่าง้ตัวนี้นะ
ให ลูกค้ายังไงครับกด
นี่เนื้อตรงนี้เนื้อตรงนี้
E
ไหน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 
เอา
มึงจะ
ย่างเนื้อ
ตรงเนี้ย
หมุนตัวทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ครับย่างเนื้อย่างเนื้อ
ย่างเออได้
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ย่างเนื้อไปย่างเนื้อไป
ได้ครับ
เนื้อไปย่างเนื้อไป
โอ้รอครับรอ
ด่วนครับด่วนด่วนด่วนเลย
ลูกค้ามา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 
ลูกค้ามาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว
มาอีกครับลูกค้ามาอีก
ต้องการอะไรอีกครับเชฟต้องการอะไรอีก
ล้างจานครับล้างจาน ไปกินล้างจานเองครับเฮ้ย
โอ้ยโอ้โหลูกค้ามาอีก
อ้าวเฮ้ยยังไม่เสร็จเหรอ
ลูกค้าทำอะไรไม่กลับบ้านครับเนี่ย
เสร็จยังอ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วยังโอ้เนื้ออีก
มือไวมือไว
เนื้อเนื้อไอเนื้อไอเนื้อ
แล้วโอเค ย่างให้ครับย่างให้ครับ
ถ้าของหมดรีบสั่งของนะฮะเพราะว่ามันมีเวลาสั่งของอยู่
ได้ครับผม
ได้ครับได้ครับ
เสิร์ฟไงอ่ะ
นี่ย่างแล้วครับ
เสิร์ฟไงอ่ะเสิร์ฟไงอ่ะเสิร์ฟไงอ่ะพี่
เนื้อขาดอีกหนึ่งครับเนื้อขาดอีกหนึ่ง
เสิร์ฟเสิร์ฟเอามาให้ลูกค้ามาให้ลูกค้า
กด E กด
ย่างแล้วครับย่างแล้ว
E กด E ให้ลูกค้า
กูเสิร์ฟให้ถูกคนนะเสิร์ฟให้ถูกคน เอ้าไอ้เหี้ยคนนี้แม่งรอนานแล้วเนี่ยเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยผิดคนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเปียกไปทำบ้าอะไรวะเปียก
เนื้อ
ไปเร็ว
การเนื้อ
นี่เอ็ดดี้วิ่ง
หลบไป
เขาอยู่แถว
เอ็ดดี้วิ่ง
หลบไป
kitchen
หลบไป
เอ็ดดี้วิ่ง
หลบไปหลบไป
เร็วกว่านี้เร็ว
เอ็ดดี้วิ่ง
คนไหนคนไหน
กว่านี้
วิ่ง
นี่นี่
เออ
ทำดีมากครับทุกคน
เย็นหน้าเลยครับขนมปังครับขนมปังขนมปัง
สมองสมองขนมปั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 ง
ขนมปังครับขนมปัง
เอาขนมปังขนมปัง
อยู่ไหน
โอ
ขนมปัง้ ปัง
ขนมปังอยู่ไหนวะ
ปังครับขนมปังขนมปังขนมปัง
ปังไหน ไหนขนมปังอะ
แป้งโดมาอีกเนี่ยแป้งโดแป้งโด
ไหนขนมปัง
โด
หลบไป
แป้งโด
ไหนวะ
สิกวด
อยู่ไหน
อยู่ไหน
แป้ง
โดอยู่ไหนวะ
รอแพมพูหรือเปล่าแป้งโดคือ
แป้งหาย
เอาไอ้
แป้ง
รอแพมพู
เหี้ย
หายไอ้เหี้ยแป้งหายไป
ใช่ไหม
แป้งหายแป้งหาย
แล้ว
เฮ้ยแป้งอยู่ที่กูมาอยู่ที่กูได้ไงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ใครเปิดปิดไฟเล่นเนี่ยใครเปิดปิดไฟเล่น
ไอ้เหี้ยเก็บดิเก็บดิ
เติมถ่าน
มึงเอาไปทำเหี้ย
ไปเติมถ่าน
เอาอันนี้มันบีทไอ้เหี้ย
เอาไปเติมถ่านก่อนผมไปเติมถ่านอยู่
เติมทานเติมทาน
เติมถ่านเติมถ่าน
เราไปเติม เราไปเติมถ่านเราไปเติมถ่าน
แป้งโด
มาก็รีบมา
แป้งโดอยู่ไหน
แป้งอยู่ไหน
เติมถ่านอยู่เติมถ่านอยู่
แป้งอยู่ไหน
แป้งหายสั่งครับสั่งแป้งมา
ไอเบียร์สั่งแป้งมา
อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยเติมถ่านแล้วครับเติมถ่านแล้ว
สั่งแล้ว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 สั่งแป้งมาสองแล้วสั่งแป้งมาสองสั่งแป้งมาสอง
ดีครับดีไอ้เหี้ยน้ำเขียวน้ำเขียว
น้ำเขียวคือ
เอาน้ำเขียวน้ำเขียว
ไอเขียวๆใช่ไหม
เอาไส้เอาเขียวๆไปปั่นนะไปปั่น
เวงเวงเวง
เขียวไปไปเขียวไปไป
เวงเวงเวง
เออ
โอ้
แป้งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไหนครับเรียบร้อยยังเขียวๆไปปั่นเรียบร้อยยัง
แป้งโดจะมันจะหมดเวลาแล้วครับเชฟแป้งโด
แป้งไม่มีไอ้เหี้ยสั่งไป
แป้งครับแป้ง
แป้งไม่มี
สั่ง
แล้ว
สั่ง
ของสิ
สั่งไปแล้ว
แป้งก่อน
วะ
สั่งไปแล้ว
ของมายังเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไปโปรเชสแหละไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสั่งเดียวไอ้เว้ย
เอา
คนไหนเชฟคนไหนสั่งแก้วคนไหนสั่งแก้วเนี่ย
คนนี้ก็ลิ้นครับก็ลิ้น
หูรือ
เอามายังวะ
มาเก่งมากเก่งมาก
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแป้งโดไม่ทันแป้งโดไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเราพากันได้เราพากันได้ช่างมันครับช่างมันครับไม่เป็นไรครับ
โอ้โทษ แป้งเลยไปไกลไป
สั่งแป้งโดมาด้วยสั่งแป้งโดมาด้วยไอ้
โยนลูกค้าทิ้งกันเลยนะ
สั่งแล้วสั่งแล้วสั่งแล้วครับ
ล้างจานครับล้างจานหน่อยครับล้างจานเอากูล้างเองไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนวะจานอยู่ไหนวะ
โอ้แป้งโดอีกแล้วเหี้ยส่งยกตรงนี้
ลูกค้ารับอะไรดีครับผม
มาแล้วครับแป้งโดมาแล้วแป้งโดมาแล้ว
อ่ามามากดที่
ฮัลโหลแป้งโดยั่วๆ
เชิญนั่งโต๊ะนี้เลยครับเชิญนั่งโต๊ะ
โยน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 
ดี
นี้เลย
เก็บเก็บเก็บมึงโยนไปไหนเนี่ย
มาก
โยนแรงโยนแรงเกิน
รับ อะไรดีครับ
Employee of the Month
เออ
ลูกค้าอ๋อลูกค้า
ต้องเป็นของผมแน่นอน
วันนี้นี่ตรงนี้เปียตรงนี้ตรงนี้
ครับสั่งแล้วครับสั่งแล้ว
นี่นี่นี่ตรงนี้
น้ำเขียวน้ำฟ้าน้ำฟ้าน้ำ
น้ำฟ้า
น้ำฟ้าน้ำ
คริสตัล
น้ำฟ้าคริสตัลคริสตัลมา
ฟ้าน้ำฟ้า นะครับน้ำฟ้าเอามาแล้วเอามาแล้วเอาปั่นแล้วครับ นะครับครับเตรียมครับเตรียมเหล้า
ไป
เตรียม
เตรียมเหล้าครับเตรียมแก้ว
ครบไปครบไปครบ
แล้วเตรียมแล้ว
แก้วเตรียมแก้วปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว
ไอ้เหี้ย
แป้งขนมปังใช่ครับขนมปัง
มันตั้งแป้ง
เติมทานกันไปเติมทานก่อนเติมทานกันเถอะเดี๋ยวไม่พอเติมทานกันอยู่
ปัง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เติมทานกันอยู่
เรื่อยๆครับ
มันตั้งแป้งตรงไหนวะไอ้เหี้ยทำไมหยิบของแป้งไม่ได้วะ
มึงโยนทิ้งไปก่อนมึงโยนทิ้งไปก่อนมึงโยนตรงไหนก็ได้
เติม
ปังกด
ไม่ได้
ทานแล้วครับ
E มาครั้งหนึ่ง E สักครั้งหนึ่ง
โอ้
กูติดที่อะไรเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคนไหนมันสั่งไอ้นี่วะหน้าตาเหมือนกันหมดเลยอะ
ดูชื่อไอ้นี่ไอ้นี่
เฮ้ยเอาแป้งโดไปไว้ไหนเอาแป้ง
นี่ไงแป้งโด
คนไหนคนไหน
โดไปไว้ไหนเอาแป้งโดไปไว้ไหน
แป้งโดไปทำอะไรแป้งโดทำอะไรย่างเหรอย่างหรืออะไร
ไม่รู้กู
ย่าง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 เซ็ตย่างชัวร์ย่าง
เฮ้ยลงไปดิ
ย่างเลยย่างเลย
ย่างไหม ย่างเลยย่างย่างเออนั่นแหละ
เออ
ไอ
รอแป๊บเอ้ยไม้ไผ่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 
เฮ้ยไปทำ sticky ดิทำ sticky ดิ
อันนี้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 
ทำอยู่ครับทำอยู่ทำอยู่
ไป
เอ้ยเอามาแล้วเอาไม้ไผ่มาแล้วเอาไม้ไผ่มาแล้ว
เอาเพิ่มไข่ยืดเต้นไว้เหี้ย
เอาไอ้เอาไม่ใช่กูนึกว่าไม้ไผ่
ไม่ใช่ อันนั้นถูกแล้วอันนั้นถูกแล้วอันนั้นถูกแล้ว
แล้วถูกแล้วอ๋อโอเคโอเคอ๋อเตรียมครับเตรียมเตรียม
แป้งโดแป้งโดแป้งโดกำลังวิ่งมาแป้งโดกำลังวิ่งมา
ไส้ย่างครับไส้ย่างไส้ย่างไส้ย่าง
แป้งโดแป้งโดแป้งโด
ย่างครับย่างอยู่ครับย่างอยู่ย่างอยู่
แป้งโด
ย่างอยู่ครับ
เรียบร้อยแป้งโดเสร็จแป้งโดเสร็จไอ้เหี้ย onion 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 onion
ใครสั่งอันนี้ ครับใครสั่งอันนี้
แป้งโด
เชียบข้างล่างเลย
ออสมอสอูรือ
มากมาก
แป้งโดครับ
ไส้ย่างครับไส้ย่างลูกค้าไส้ย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไส้ย่างไส้ย่าง
แป้งโดอยู่ไหน
เหี้ย
อันเดียวพอเพื่อน
ผมสั่งของอยู่แล้วผมสั่งของแล้วเตรียมรอเตรียมของไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่เวลามีเวลามี
ล้างจาน
ย่างไส้ย่างอยู่เฮ้ยไส้กูย่างอยู่เปียกมึงย่างสองกันทำไม
ไอ้เหี้ย
8 วิ8 วิเหลืออีก8 วิ
เออ ล้างที่อะไรนะอ๋อเบียร์เปล่าเบียร์เปล่าเบียร์เปล่า
ไปไปไป
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
เบียร์เปล่าเบียร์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 
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
อู
โอ้เย่
้
รับกันแล้ว
โอ้เป็นวันแรกที่ดีจริง
อุ้ยลูกค้า VIP ครับลูกค้า
ๆอะไรอ่ะ
VIP
อย่า
โอ้
ถ้าลูกค้า VIP มามันจะสั่งหลายเมนู
ได้เลยผมเตรียมพร้อมอยู่แล้วเล่นเป็นแล้วไง
อะไรวะเนี่ย
โอ้ได้73
โอ้ย $73 ว่ะ
อุ้ย
อะไรครับอะไรอ๋อฮ่าฮ่าไอ้ผม
ดูก็รู้ว่าใครมีประโยชน์มึงดูดิเนี่ย
มึงดูมันดิมันมาทำเหี้ยอะไรรับลูกค้าอย่างเดียวทำไมมันถึง
มันจะถามแป้งโดทำยังไงอยู่เนี่ย
ไอ้เนี่ย
มันต้องการหางมังกรอ่ะเพื่อนหางมังกรอ่ะใช่ไหม
มังกรไม่ใช้เมนูเราไม่มี
มีไม่ใช่เหรอ
มึง แกดูที่เชฟจดสิว่าไอ้กลวกอร่อยเหรอ
ไม่มี ดู
อร่อยเหรอ
ไม่มีหูไม่พอไม่มีตาด้วยเพื่อน
มีหู
กระดาน
ไว้ขั้นหัวเลยไง
เอาไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
เข้าตากูทำไมวะ
ฮะมีลูกตาไว้ประดับหนวดเหรอฮะ
มึงทำไมวะ มึงมี อือ
บอลไหน
ไอบอลนี่ไงลูกตามาแล้วครับ
เออ
เก็บกด E ครับกด E
กด E ดิวะ
เก็บได้เลย
กดดันด้วย
เพิ่มได้ไหมเพิ่ม
กด E ดิวะไอ้กลวก
เฮ้ยกดแล้วอุ้ย
ได้ไหม
เฮ้ยลูกตา
เฮ้ยลูกตาลูกตาลูกตา
มันเต็มใช่ไหมมันสต็อกเต็มใช่ปะ
ซื้อไม่เราจะซื้อมาทำไมเราไม่ใช้
ไม่ต้องซื้อแล้วโอ้ย
ไม่ไม่ เนื้อ
เรามีครบแล้วโอเค
แล้วรอกราฟอะรอกราฟมีแล้วใช่ไหมมีแล้วยูกราฟก็มี แล้ว
Dragon Fruit what the fuck
เดี๋ยวพูดเยอะต่อมัน
แล้ว ก็มีแล้วไม่ใช่เหรอแล้วก็
จะต้องเป็นผมให้ได้
เทลไม่ใช่เหรอ
Dragon Fruit ยังไม่มีใครซื้อ พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอายังกดเลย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 
เคส มาดูอะไรนี่ดิเคสมาดูอะไรนี่ดิ
ดูแลดูแล
ภาพของเราตอนเด็กอะน่ารักเนาะ
วิโอ้โหครอบครัวของเรา
มาดูภาพครอบครัวเราดิน่ารักมากเลย
ไหนวะ
วิน่ารักจัดจัดกูเพิ่งเห็นว่ามันมีดิสเล
ฉันยังจำได้เลยตอนที่ฉันขี่พวกแกเนี่ย แต่ว่าในรูปมันมีแค่3
แม่ง
คนแล้วมันงอกมาจากไหนคนหนึ่งวะ
อุ้ย
ไอ้นี่แน่เลย
เฮ้ยมึงตัวปลอมเหรอมึงตัว
นี่ไง
ไปย่างไปย่างไปย่างเร็วกดย่างกดย่าง
ปลอมเหรอ เอาเร็วเร็วเร็วเลย
ready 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 ready
ready ready
อย่างพวกมึงแบกของเอาไว้ก่อนดิเดี๋ยวของหายไอ้เหี้ย
ใครยังไม่กดเลย
ไม่
แล้วแบกแล้วแบกแล้วแบกแล้ว
เราต้องแบกของด้วยเหรอโอเคโอเคได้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 
แบกแล้วแบกแล้วแบกแล้ว
ไปยังไปยังไปยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ไปเร็วเร็ว let's go let's go
แล้ว
นะครบแล้ว นะโอเคไปไปไป
let's go let's go let's go
กดแล้วครับเตรียมตัวครับ ready
ตามมาครับลูกค้ากอบลินคนแรกครับลูกค้ากอบลินเตรียมเมนูกอบลินด้วยนะฮะ
ได้เลยครับ
เมนูกอบลินน่าจะเป็นคิดตันแน่เลย
ไหนเด็ก เด็ก reserve อยู่ไหนเนี่ย
ผมเองครับผมเอง
register เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเชฟมึงไปยืนทำครัวแล้ว
สวัสดีครับคุณ
อ๋อกำลัง
โกโรชองเชิญทางนี้นี่นั่งที่เคาน์เตอร์ได้
อยากดูหน้า
ไปครับไปไปนั่งเลยครับ
เลย
รับชาติเลยดีครับ
อยากอะไรครับอยากอะไรดีครับ แล้วโอ้ยเมนูแรกครับเมนูแรก
โอ้โหลูกตาทอดเหรอ
ลูกตาครับลูกตาย่างลูกตาย่างมาครับ
ปลาย่างปลาย่าง
ลูกค้ามาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้วเดี๋ยวผมไป
ปลาย่างครับปลาย่าง
โอเคโอเค
รับข้างหน้าสวัสดีครับเชิญขึ้นเข้ามาเลยครับท่านกอบบิน
ผมจะเป็น รับเมนูแล้วก็เสิร์ฟน้ำเองฮะ
นะครับโอ้โหแล้วดูคนครัวโคตรคุณภาพสองคนนี้โอ้โหรู้เรื่องมาก
คนกลัวคุณภาพ
เอาล่ะเชิญ
ไอ้เหี้ยต้องไปดูฐานด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวฐานหลุดตลอด
เดินเข้ามาเลยครับเชิญเข้ามาเลยนั่งข้างๆกันเลยทางนี้
การ ไปเสิร์ฟครับไปให้ตรงนู้นโยนไปให้ตรงนู้นโยนไปเลยโยนไปให้ตรงนู้น
ครับอยากอะไรดีครับอยากอะไรดีครับอยากอะไรดี
เอ้ยหลบไปดิ
เฮ้ยเกะกะ
เออ
ไปดูต่อลูกตาอีกแล้วลูกตาลูกตาย่างครับลูกตาย่าง
ปลาย่างอีกแล้ว
ตายครับลูกตายครับลูกตายครับ
ลูกตาล้างจานมาล้าง
โอ้คนแค
ไอ้เหี้ยได้เวลา restock ลูกตายก่อน
ระมาคนแคระมาสวัสดีครับ
restock ลูกตายก่อนไอ้เหี้ย
ลูกค้าคนแคะครับลูกค้าคนแคะเตรียมเมนูไว้ด้วยนะฮะ
อิกกี้กรู
อย่าลืมเติมไฟอย่าลืมเติมไฟ
ไฟอยู่ครับเราเติมไฟอยู่
เชิญทางนี้เลย
เฮ้ยกูรอลูกตามาส่งอยู่นะกูรอลูกตามาส่งอยู่นะ
โอเคเพื่อนโอเคโอเคเสิร์ฟเสิร์ฟลูกค้าเสิร์ฟลูกค้าโอ้โหยังไม่กินกันเลยสัตว์
โอ้ลูกค้ายังไม่กลับบ้านเหรอครับ
อะไรวะคนไหนคนไหนคนนี้ปะ
นี่นี่นี่เสิร์ฟเก่งมากเก่งมากยืนจ้องลูกตากินด้วย
เมนูใหม่มาเนื้อย่างครับ
เนื้อเอาเหี้ยอะไรสัตว์
เอาเหี้ยเนื้อหายไปแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยเนื้อย่างมีด้วยเหรอ
เยอะไปสคริปต์เป็นต้องซื้อสต็อกสคริปต์เอา
เออต้องซื้อหน่อยต้องซื้อ
ซื้อด่วนด่วนด่วน
ไอ้กล้องโยนลูกตามาก่อนไอ้กล้องโยนลูกตามาก่อนโยนลูกตามาก่อน
โอ้โหลังเต็มเลยนี่กู
เชิญนั่งทางนี้เลย
โยนมาก่อนโยนมาก่อนโยนมาโยนมาโยนมา
ลูกค้ากินอะไรครับลูกค้า
ออกมาออกมา
ครับ ไปเมนูว่าเมนูมาแล้ว
เนื้อย่างสองชิ้น
เนื้ออีกแล้วไอ้เหี้ย
เนื้อย่างสองที่
ไอ้กล้องเนื้อวางเออ
เราต้องการเนื้อครับต้องการเนื้อเอ้าเหี้ยอะไรอ่ะเอ้ย VIP เหรอ VIP มาครับ VIP มา
เอ้าเหี้ยมาทำเหี้ยเนี่ย
ผมเองโอ้เออเชิญข้างในแล้วครับท่านลูกค้า
ย่างแล้วย่างเนื้อแล้วย่างเนื้อแล้ว
VIP มาแล้ว
VIP กอบลินมาครับ VIP กอบลิน
โอ
มาแล้วครับรอครับรออยู่ครั้บ
เนื้อ
สวัสดี
อันไป
ยังเนื้อ
ครับท่านกึกเกอร์
ดูหนวดดูหนวด
ไอ้กล้อง
เชิญทางนี้เลยผมจะเตรียมโต๊ะพิเศษให้ท่านนะ
ไอ้เหี้ยคิดตั้มหายจริงเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ต้องมันต้องเอามาอยู่ในกล่องไว้ไป
นั่งตรงนี้เลยครับ
เร็วเลยโยนเนื้อมาเดี๋ยวกูเสิร์ฟให้
เนื้อไหนเนื้ออยู่ไหน
อันนี้กูโยนเนื้อไปแล้วกูโยนเนื้อไปแล้วกูโยนเนื้อไป
ไอ้เหี้ยเนื้อกูลอยไปแล้ว
ผมเอง
โยนเนื้อ
เอ้ยกูล้น โอเรอ
เดินไปรับลูกค้า VIP ก่อน
ลูกค้าหน่อย
ผม
เร็ว
ลูกค้าพี่
เอง
รอด้วย
รับเลยดีครับ อุ้ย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 
ไปมาไง
เฮ้ยดูถ่านก่อนดิเหี้ยถ่านหมดยัง
อาดูเป็นไงลูกค้ามีความสุขลูกค้ามี
อุ้ยอันนี้อะไรไส้ ไส้แหละ
ดูถ่านก่อนไปดูถ่านก่อนไปดูถ่านก่อน
น้ำไส้น้ำไส้น้ำไส้
ใส่น้ำใส่ครับเอาใส่ไปปั่นเพื่อใส่น้ำ
ไส้ ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่ครับปั่นอยู่
เฮ้ยกูเติมถ่าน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 
เฮ้ยมันรอครับฟรีมันรอฟรีมันรอฟรีเอาไส้มันรอ
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
เนื้อมายังอุ้ยเนื้อมาแล้ว
เติมถ่านอยู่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 
เมนูใหม่ อะไรวะเนี่ยพอคิวลี่
เรื่องเพื่อ
แล้วมันอยู่ไหนวะ
โอ้นิวโทนิวโทมีหลังใครสักคนหนึ่งอะ
นิ้วโท
เฮ้ย
เออเหล็ก
นิ้วโท
โทเหรอนิ้วโทไหนวะไม่เห็นมี
นิ้วโทไม่มี
ไม่มีชิบหายเลยสคริปต์
ชิบหายแล้ว
สคริปต์
นิวโทกูซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ไม่กูมาแล้วนิ้วโทมาแล้วนิ้วโทมาแล้วนิ้วโทมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเก็บอะไรดี
เออใส่ย่างครับใส่ย่างใส่ย่าง
เอ้ยลูกค้าสั่งเพิ่มลูกค้าสั่งเพิ่ม
เอานิ้วก่อนเอานิ้วก่อนไอ้เอาไอ้กล้องไอ้กล้องใส่เข้าไปกล้องใส่เข้าไปนิ้วโท
แต่ยังอุ้ย
ดูไปดู
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โยน
ไส้ย่างไส้ย่างอยู่ไหนวะ
แต่ย่างย่างแล้วย่างแล้วย่างแล้ว
ไส้ย่างเพิ่มไส้ย่างเพิ่ม
เอสเอานี่มาวางก่อนเอาไอ้นั่นน่ะนิ้วโชว์อะ
เชิญทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลยคนเยอะนิดนึงนะครับ
อันนี้
ไอ้โชว์นี่ไงนิ้วโชว์นี่
เอาไหนเอาดีวะ
ยังครับเชฟอาหารจะไหม้แล้วเสิร์ฟโยนมาโยนมา
ไส้ย่างอีกที่
ไส้ย่างไส้ย่างมีปะ
ตีครับลูกค้า
เอ้ยไส้ย่างคนนี้จะตายแล้วคนนี้หิว
ใช่ไม่มีแล้ว
นิวโทอยู่ไหนครับนิวโท
นิ้วโชว์ทำอะไรนิ้วโชว์ย่างใช่ไหมโอเค
นิวโท ลูกค้าสั่งเพิ่มแล้วลูกค้า
โอ้ลูกค้าเข้า
ไส้ย่างไส้ย่าง
สั่งเพิ่ม
มาไม่หยุดเลยลูกค้าเข้ามาไม่หยุดเลย
ไส้ย่าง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 
ลูกค้าสั่งเพิ่มแล้ว
ไส้ย่างไส้ย่างอยู่ไหนวะไอ้
ใช่ย่าง
ไส้ย่างครับ
เหี้ยไส้ย่าง
ใช่
ไส้ย่าง
สั่งแป๊บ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 เหี้ยงง
เฮ้ยลูกค้าวีพีเอานิ้วครับลูกค้าวีเอานิ้วโท
ผมกำลังครับกำลังเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วผมโยนไปแล้วผมโยนไปแล้วผมโยนเมนูไปแล้ว
ต้องการนิ้วโท การนิ้วโท นิ้วโทหนึ่งครับนิ้วโทหนึ่ง
นิวโทอีกหนึ่งนิวโทอีกหนึ่ง
เอาเฮ้ยเสิร์ฟลูกค้าผิด
รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงย่างอยู่ย่างอยู่เอาชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ย VIP
ย่างอยู่ย่างอยู่
การนิ้วโทการนิ้วโท
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไป
แล้วโยนไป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 แล้ว
ไป ไปเฮีย
มึงเห็นลูกค้ามึงเห็นลูกค้าอย่างนี้ได้ยังไงแล้ว
กำลังย่างกำลังย่างไส้กำลังย่างไส้ เหี้ยเหลือนิ้วโทเหลือนิ้วโทไอ้เหี้ย
นิ้วโทนิ้วโทครับนิ้วโท
หายแล้วดิวโท
เชิญแดก
การนิ้วโทการนิ้วโท สวยครับไส้ย่างไส้ย่าง
เอาไปเอาไปเอาไส้ย่างไปเอาไส้ย่างไปเอาไส้ย่างไป
ครับ
เอาไปเอาไส้ไส้ไส้ย่าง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 
ลูกค้าดีใจแล้วลูกค้าโตแล้ว
โอ้ลูกค้าที่ประทับใจ
ลูกค้าอร่อยลูกค้าอร่อย
ใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่
โอ้ยเหี้ยกูติดที่อะไรเนี่ย
ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับ
เอาไส้ย่างไปโยนไปแล้วโยนไปแล้วโยนไปแล้ว
ไอ้ไส้ย่างใครสั่งไส้ย่างวะ
เฮ้ยไส้ย่างมา
คิดตันคิดตันไอ้เหี้ยคิดตัน
นะ
น้ำคริสตัลน้ำคริสตัล
อันนี้ที่เฟียประมาณนี้เฟียประมาณนี้นี่
เออ
เฮ้ยผิดกดผิด
โอเค
เฮ้ยไฟดับไฟดับเดี๋ยวไปที่ก่อน
สิบวิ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 
ไม่น่าทันว่ะไม่น่าทัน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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้านเราปิดพอดี
ขอบคุณที่ใช้บริการครับขอบ้คุณที่ใช้บริการ
เย
สวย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 
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม เอ้ย
เยโดฮะ
เกือบแล้วไอ้เหี้ย
19 ดอลเองเหรอ
ไอ้เหี้ยเราสั่งของพลาดอะมึงดูดิ
ตั้งของโอ้โหกู250นี่กูได้กำไรนิดเดียวเอง
ทำไม
เฮ้ยกูที่หนึ่งเลย งานอะไรเฮียกูบริการดีเด่น
ย่า
คนโคดีเด่น
เชียเอ้ย กูนี่แทบจะเลีย
แล้วกูที่ไปเติม
รองเท้า
ไม่ได้ละกูซื้อสต็อกเพิ่ม
กูชอบจังหวะโยนไส้ไปแล้วสะดุดโต๊ะมากเลย
เออ มึงกูคือ
<laughs>
มา
นี่ไงนี่ไงเนี่ยถ้วยนี้ถ้วยนี้
ก็บินมียังก็บินมียัง
นี่ไง
ยัง
งั้นเดี๋ยวสั่งก็บิน
ไม่มีถั่วไม่ถั่วไปสั่งถั่วมา
ไอ้กล้องมึงดูดิ
ไหนวะ
กูมีค้อนทอด้วย
ไอ้เหี้ยอุ้ยท้องหลุดหนัง
เฮ้ย
กูสั่งมาสี่นะเฮ้ยกูสั่งมาสี่กูสั่งมาสี่นะกูสั่งมาสี่
ของกูแล้วกูคู่ควร
โอเคโอเค เรา เอาเมนูนี้เข้ามาด้วยดีกว่า
เมื่อกี้มันเหี้ยจริงเว้ยแม่งมึงคิดดูไอ้เหี้ยกูกับไอ้เหี้ยกล้องอะสต็อกแม่งสามสี่กล่องใช่ปะ <chuckles> แล้วก็ถือกันอยู่อะโคตรเหี้ยเลยสัส
ไส้ย่าง แล้วก็
อ๋อมันอัปเกรด storage ได้ด้วยว่ะ
แม่งโคตรยาก
ได้กูอัพแล้วอัพแล้ว
ใช่ไง อัพแล้ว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 
ในรอบนี้ผมขอไปอยู่ข้างบ้างผมขออยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมหาลูกค้าให้ครับผมหาลูกค้าให้
ได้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  เฮียตอนแรก
ลูกค้ามาแล้วครับลูกค้ามาแล้วครับไส้ย่างครับไม่ใช่ยัง
ยังครับยังครับผมเพิ่มเมนูเรียบร้อยแล้วครับ
ก็มึงอยู่ข้างหน้าใช่ไหมฉันขอมอบอาวุธนี้ให้เอาไว้ตีลูกค้านะ
วันนี้เราจะมี
โอ้ไอ้เหี้ยมันเข้ามาเลยติดไฟลูกค้าให้
เราจะมีไส้ย่างนะโอเคผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
ไอ้ล้างจานนี่คือแบบว่าเราต้องไปเก็บจานมาล้าง
พร้อมแล้วมา กด E แล้วกดเก็บจานมาล้าง
ใช่จานร้านเปิดแล้วร้านเปิดแล้วร้านเปิดแล้ว
ดีครับโอเคครับ
โอ้โหลูกค้า4คนเดินมาครับตอนนี้ยังครับ
ไอ้มา
อะไรนะอะไรนะ
รอเล่น
สี่คน
โอ้โหเอ้ย
ยัง
สี่คน
กูลาออกแล้ว
สี่คนไอ้มาสี่คน
มันเข้ามาทีละคน <laughs> มันมาทีละคนเลยสัส
ก็บินมาอ๋อ ก็บินมาแล้วครับ
กด E ตอนที่มันเป็นชื่อแล้วก็เดินไปที่โต๊ะ
รอครับมานี่นั่งตรงนี้เลยไอ้หน้าเหี้ยนี่ตรงนี้เลยนี่ สวัสดีครับพูดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็มาที่กูเออไส้ย่าง
ไส้ย่างครับ
โอ้ยไส้ย่างครับไส้ย่างครับไส้
ครับท่าน
ย่างครับย่างครับย่างย่างไปย่าง
ย่างครับ request ครับ request ครับ
ไส้ย่างครับ
ย่างย่าง
ทำเสร็จแล้วโยนมาครับทำเสร็จแล้วโยนมา
ดูฐานด้วยนะครับดูฐานด้วยนะครับไปดูฐานด้วยนะครับดูฐานด้วยครับ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
นี่โยนมาอยู่นี่อยู่นี่ครับรอรับอยู่ครับ
มีครับมีครับมาครับมาอีกคนนึงครับ The Wolf ครับ The Wolf รอบนี้ The Wolf ครับเผ่าพันธุ์เราเผ่าพันธุ์เรา
โอเคโอเคครับ
โยนมาครับโยนมา เออโอ้โหเท่จริง
ไอ้โคตรเท่เลยเฮีย
นี่ทำไมโคตรเท่ โยน
นี่นะครับ
ลูกค้าให้แดกถ้ากูไม่กูโยนให้ลูกค้าได้ไหม <laughs> โยนเอาไปดิเอาแดก
เฮ้ยไม่ได้นะได้ป่าวะ
ไม่ได้มันต้องกด E มันถึงจะทำการนี่หา
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องกดอี
ไปครับไปอ่านครับอ่านครับอ่านครับ
มังกรหามังกร
หายากครับ
ย่างครับกำลังย่างครับกำลังย่าง
เกมครับผมรู้สึกไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์จังเลยอะ
โยนครับเอาไป โอ
ไอ้เหี้ย้
อัน
ย
เอ้ย
นี้คือล้างอยู่ใช่ไหม
งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยว
Dish wash อยู่ใช่ปะ
ไปรอสต็อกเลยไปสต็อกไปดูสต็อกครับไปดูสต็อกไม่มีประโยชน์เราไปดูสต็อกแล้วเรา
เดี๋ยวกูไป เดี๋ยวผมไปเติมถ่านก่อน
ดูทานเออรับแล้วลูกค้าดีเฟสที่มาทำเหี้ยอะไร
โอเคโอเคโอเค
เอาไอ้เหี้ยก็เห็นมันซอมบี้มา
เฮ้ยอ่ะมังกรครับมังกรมังกร
อุ้ยโหโคตรเท่เฮ้ยโยนใส่หน้าลูกค้า
กล้องพาไปนั่งหน่อยกล้องพาไปนั่งหน่อย
มากเก่งมาก
กล้องพาไปนั่งก่อน
ไม่ใครรับก็ต้องพาไปนั่ง
นี่
ไอ้กล้องไงไอ้กล้องมารับ
อ่า
เวเดอร์
เก็บจานด้วยกล้องไอ้กล้องรับลูกค้า
รับมาแล้วรับมาแล้ว อุ้ยน้ำ
เบียร์เบียร์เบียร์ผมเองผมเอง
โอ้ น้ำเข้าไม่มีออนได้ไง
เฮ้ย
ได้แป๊บ
เฮ้ยแหลกแหลกแหลก
นี่ครับนี่ครับ
เอาไป โยนไปนู่นแล้วโยนไปนู่นแล้ว
ไปย่าง
ไป
ไส้ย่างครับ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 
ไปย่าง กำลังทำกำลังทำกำลังทำ
ไปดูถ่านด้วยครับไปดูถ่านด้วยครับถ่านน่าจะไอ้นี่แล้วครับ
ไส้ย่างสั่ง
เฮ้ยลูกค้ามาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ลูกค้าสั่ง เชฟสั่งไส้ย่างมาเพิ่มหน่อยสั่งไส้มาเพิ่มหน่อย
ไส้ย่างไส้ย่าง
ครับได้ได้ได้
เฮ้ยมึงรอส่งก็ได้นะเพราะมันขึ้นไอ้นี่เองอะรอส่งก็ได้
มาครับโยนครับโยนมา
รอส่งประมาณ7 วิอะ
อร่อยกินไส้อร่อย
เติมถ่านรัวๆเติมถ่านรัว
ย่าง มาแล้วมาแล้วเนื้อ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 
ๆเนื้อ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  เนื้ออยู่ไหนวะ
มาอีกหนึ่ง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 
เนื้อ นี่เนื้อนี่
บริการดีบริการดียืนเต้นเลยกินเนื้อแล้วยืนเต้นเนื้อผสมกัญชาเปล่าวะเนี่ย
บริการในทุกระดับประทับใจ
เรายืนเต้นได้ด้วยนะแต่กูจำไม่ได้ว่าปุ่มอะไร
อ่ะกดอะไร F E
กดทุกปุ่มเลยตอนเนี้ย
อ๋อนี่ไง Y กด T ไอ้เหี้ยกด T
แล้วครับแล้วครับแล้วครับกดที่
เอาไปเสิร์ฟมาไปเสิร์ฟไป
โยนครับโยนมา
เอามามา
เออเนื้อย่างครับเนื้อย่างครับเนื้อย่างครับ
เยโด
ไม่ใช่แล้วเหรอ
โคตรสวย <laughs> วาดได้สวย
สวยจัด
พอดีเป๊ะ
มาเพิ่มอีกหนึ่งมาเพิ่มอีกหนึ่งมาเพิ่มอีกหนึ่ง
เดี๋ยวผมเป็นดาวซันโวเองเชฟ
เดี๋ยวโอเคครับโอเค ไปเลยครับไปเลย
ตอนนี้ของสต็อกครบใช่ไหมครับ
ครบครับครบครบ
ครบครับครบ
ดีครับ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  สวัสดีพี่ชายรับอะไรดี มาแล้วมาแล้ว
เตรียมรับเตรียมรับ
คิดตั้มหน่อยคิดตั้มหน่อยคิดตั้มหน่อย
อูรือ
อี
คิดสั้น
มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งกำลังมากำลังมา
เจ๊ขอคิดสั้นปั่นด้วยครับ
เอาเป็นไงเป็นไงครับ
เต้นรอ เต้นรอเต้นรอ
เอาคิดสั้นไหมผมเอาคิดสั้นไหมผมเดี๋ยวผมเอง
มาแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว
เดี๋ยวนะ
เว้ยเด้อ
ไม่มีใครแดกถั่วเลยเฮีย
นี่ไง
เอ่ แบมบูครับแบมบูแบมบู
ไม่ไปย่างนะย่างนะต้องย่างต้อง
เฮ้ยเตรียมรับ
บ้องบ้องบ้องเฮ้ย VP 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 VP
เยโด เยโด
VP กำลังมา VP กำลังมา
โดนครับโดนแล้ว
ได้เลยครับได้เลยครับ
EP มาแล้ว EP มาแล้ว
โอ้โหตัวเบิ่มๆเลยครับไอ้เหี้ย
ต่อยแม่งดิเหี้ยอ๋อไม่ใช่
มาครับมาครับ VP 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 VP
ครับไป เสิร์ฟ
เตรียมรับเตรียมรับ
นั่งเนี่ยครับ VP VP นั่งนี่นะครับ
เยโดโคตรเท่เลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราสวยจัดเราสวยจัดเฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไฟดับ
เติมถ่านเติมถ่านเติมถ่าน
เว้ยโอ้
พี่
เติมถ่านเติมถ่าน
เฮ้ย
หูรือ
วิ่ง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 
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กูต้องการเดี๋ยวนี้
ครับ อะไร
โอ
เวทีมาแล้ว
้
เฮ้ย
ยา
มานี่ครับมานี่นะครับมานี่นะครับพ่อหนุ่มมานี่นะครับ
ยา
เออมากันโอเค
ข้างหลัง
ย
ย่างน้ำไป
เออต้องการน้ำคิตตันครับน้ำคิตตันน้ำคิตตัน
ย่างครับไส้ย่างไส้ย่างไส้ย่างเสร็จแล้วไส้ย่างเสร็จแล้ว
ผมมาแล้ว
สวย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 
เอากูให้ผิดคนเอาไม่เป็นไรเอาไปเอา
เอาปั่นเอ้าเฮ้ยโต้
เอา
ถูกแล้ว
ไอ้บ้า
เชฟ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เอาไอ้เหี้ยคิตตันยังไม่ให้กูทำไม
โยนนี่โยนนี่
ตั้งปั่นที่หน่อย
ปั่นปั่นปั่น
ยังไม่ปั่นเลย
สวัสดีครับวันนี้ดีพี่
เฮ้ยโอ้ยเชี่ย VP ต้องการเพิ่ม VP ต้องการเพิ่ม ครับผม
อะไรวะน่ะ
เดี๋ยว
วัดจาน
เจ็บตัวรับเจ็บตัวรับใครก็ได้
กำลัง
อูดื้อ
ย่างถั่วย่างถั่ว
กูรับให้กูรับให้กูรับให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูได้ไอ้เหี้ยแม่งโยนน้ำมาโคตรเท่
เอ้ยเล่า
เขามีมอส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  สับไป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 
ครับ ตัวจะเสร็จแล้วตัวจะเสร็จแล้วรอรับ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 
ย่าง
รับไปเลยมาเลย
โยนมาโยนมาโยนมา
ไม่ทันแล้ว
กูโยนไปทางไหนอะ
ไอ้ กูมองไปทางไหนเนี่ยเอ้า
สวย
เย
เอาได้ตังค์กู
้
เอโด
ไอ้ยี่แต่ว่าแบบ profit มันก็ยังไอ้นี่อ่ะ
profit มันก็เอ้ย profit มันไอ้เหี้ยวันนี้ profit ได้อยู่น่าจะ 17ว่ะ
โอ้ยเหี้ยการโยนมันไม่นับว่าไอ้เหี้ยกูได้8%เอง
มันด้วยนั่นผลมันไปมันก็ผ่านไปตัวนั้น